นี่ทุกคนเราก็มาอยู่โซนโตโยต้าโดยมีเซลล์พี่อ้อมนะคะ
ค่ะโตโยต้าฟอร์จูเนอร์นะคะ มีทั้งตัว 2.4 ล้อตัว 2.8 นะคะ มีตั้งแต่ขับเคลื่อน 2 ล้อและขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะทุกคน
ใช่เลยนี่ฮะพี่เขาพา
มีทั้งสีขาวและสีเทา มีแต่สวยๆ มีตั้งแต่ปี 2015 และ 2016 กันเลยจ้า
ใช่เลยนะคะนี่ทุกคนดูเลยนะคะเราก็ต้องมาเดินดูอย่างนี้ทุกวันใช่ไหมพี่อ้อม
ใช่แล้ว
เนาะ นี่
นี่สวยๆมีแม็กสี่ประตูเกียร์ทำมันเอ้ยเกียร์ออโต้ เอาพี่อ้อยหาอะไร
<laughs>
เดี๋ยวโดนกล้อง มาสด้า 2และคันนี้นะคะมาสด้า2ตัว
นี่
1.5 ตัวสปอร์ตไฮพลัสนะจ๊ะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 445,000 บาทจ้า มากับล้อแม็กสวยๆเลย
ใช่เลยจะมากับล้อแบบสวยๆ
สีจัดสะ ใจมาก อุ้ยทำไมไม่ใส่อันนี้ไม่
อะไรบัตรพนักงานเป็นไร นะ ไปเช็คบัตรพนักงานกันนิดหนึ่ง นี่เต็นท์นี้เราดูเสร็จยังเนี่ย เราต้องเดินอย่างนี้นะคุณลูกค้าต้องเดินดูทุกวันนะจริงๆ นี่
ซิตี้ 1.5 S นะจ๊ะด้านหน้าเป็นสีดำเราเลย ตัวนี้เป็นรถปี 2019 การโลประมาณ 7,000 กว่าๆเนาะ
ใช่
เราที่เราเดินดูกันทุกวันนี้เพราะว่าเราจะได้รู้ว่ารถอยู่ตรงไหน
ใช่ไหมบางวันก็แบบไม่รู้นะ
เขามีการขยับรถน่ะ
ใช่มีการขยับรถ
ไปบอย
ถ่ายรูปสิ ถ่ายรูป ถ่ายรูปเร็วๆ
เฮ้ยเครื่องไหนวะ
เครื่องไหนจะเครื่องร้านเครื่องตัวเอง
งงมาก
นะ หยิบมือถือถ่ายหยิบมือถือว่าสั่นมือถือถ่ายรูป นี่ถ่ายรูปแล้วเรียบร้อยนะคุณลูกค้านะอ่ะไปต่อที่เต็นท์สุดท้าย
เฮ้ยเต็นท์ที่สอง
เฮ้ยเต็นท์ที่สอง ไปต่อที่เต็นท์ที่สองของเรา
การขึ้นการลงก็จะต้องระวัง
แผ่นดินไหวทุกคน แผ่นดินไหว
เฮ้ยเก็บได้ตังค์อ่ะ
โอ้ย
เราคือผู้โชคดีเช้านี้
เอาใหม่เอาใหม่ เก็บอะไรได้นะเฮ้ยเงิน
เฮ้ยเก็บได้ตังค์อ่ะ เฮ้ยทุกคนเก็บได้ตังค์20 บาทดูเลขก่อนว่าซื้อเลขอะไรวะ861นะคะทุกคนงวดนี้ 861
นี่ 861อุ้ยเก็บได้เงินน่ะ
อุ้ยรถมากค่ากาแฟเอา
20 เอาทำไมพี่ไม่เอา
พี่วางไอ้วางว่าเฮ้ยถ่ายรูปไว้ซื้อหวยก่อน
ถ่ายรูปไปซื้อหวย
นี่ด้วยความไม่ได้บ้าหวย การลงทุนมีความเสี่ยง
<laughs> ควรศึกษาอย่างดีเอาพี่เอาไว้
เอาสิ
ซื้อน้ำโค้กกินตอนเที่ยง
ไม่คิดจะคืนใช่ไหม
ไม่แต่ว่าฉันน่ะถือเคสที่ว่าถ้าเราเก็บเงินได้ควรเอาเงินไปทำบุญ
ได้
ใช่ไหม
ใช่
ก็ทำบุญให้กับตัวเองไง
เออจริง
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
นี่ นี่ไง
โอ้ย
อะไร
ทำไมคิดว่าแกหายไปไหน
ฮะ
คิดว่าแกหายไปไหน
อยู่นี่
อันนี้ Isuzu D-Max นะคะ ตัวแคป 1.9 นะคะ ตัวนี้เป็นรถปี 62 นะคะ ตัวนี้จะแต่ง X
ใช่
Series มานะคะทุกคน
สวยมาก
นี่สวย
อุ้ยขนลุกเลยอ่ะ
เออ
ปวดขี้
นี่หน้าหมูมา
กินนมแล้วถ่ายท้อง
ตอนเช้านี้ก็คือไม่ได้เข้าห้องน้ำ
ฮะ
ตอนเช้าไม่ได้เข้าห้องน้ำหรอ
ข้าว
อันนี้ไฟสวยนะ
มิซูบิชุ
พี่จี
มิซูบิชิคันนี้
ได้ถ่ายรูปหน่อย
นะ นี่สวยมากนะคุณลูกค้าคันนี้
เอ้า
แชร์อาถ่ายรูปหนึ่งนะไปต่อที่โชว์รูมสุดท้ายของเราจากคุณลูกค้าจ๋า
ของจริงวิ่งเงินล้านค่ะ อะไร
นี่โซนรถคอกรถเก๋งนะก็รวมปรับปนกันไป
อุ้ยตัวนี้เขาลอย เขาทำไม ลูกค้าก็อยากได้สี
เขาเดิมว่าคันเนี้ย
ใช่ เอาเดิม478,000 บาทได้เพลาเดิมนะคะบรรทุกไปเลยเอาไปบรรทุกเลย
เนาะ
รถคอกเราไปเรียนลง บอก ไอ้ที่มาดูนี่ก็คือลูกค้าจะมาดูรถแต่ไม่รู้ว่ารถอยู่ตรงไหน
นี่
มีทั้งตู้ทึบรถตู้ไม่ทึบคันนี้บอยไม่ได้จองมาหรอ
มันคันนี้ไม่ได้ขายอยากขายอยากได้คันนี้มากเลยมันสวยนะ
ใหม่ด้วยนะ
แต่ฮะ
ได้เป็นรุ่นใหม่ทันรุ่นเลยนะ
แต่ว่าลูกค้าไม่เอาไง ไม่มียังไม่มีลูกค้าสนใจ แต่พอเราจองเท่านั้นแหละจะมีคนสนใจ หรือคนอื่นจองจะมีคนสนใจ
คันนี้ก็สวย คันนี้รถลูกค้าหรือว่ารถขาย Honda Civic วิแตะฟิล์มมามืดเชียว
โอ้หูยสวยว่ะ
สวย น่าจะทำเครื่องเสียงอยู่
อ่ะพี่อ้อมลากันตรงนี้แหละ
หันมาทางนี้ไหม
ตรงนี้ ลากันตรงนี้แหละพี่อ้อม
เอาลาแบบธรรมดาเลยเหรอ
เออบ๊ายบายแค่นี้แหละไปละ